สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดกันนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะที่เหมาะกับช่วงฤดูฝนนะครับหรือว่าอากาศเย็นๆนะครับผมสดร้อนๆนี่คือดีงามมากฟินมากๆนะครับแล้วก็ทำง่ายมากๆนะครับวัตถุดิบก็มีนี่นะครับใบเหลียงหรือว่าใบเหมียงนะครับเป็นผักที่ทางใต้นิยมบริโภคกันนะครับผม กระเทียมจีน2กลีบนะครับหอมแดง3กลีบนะ แล้วก็ กุ้งสดนะครับอันนี้เราใช้ประมาณ 7-8 ตัวนะครับผม น้ำเปล่านะครับ500 ml เนาะ กะทินะครับวันนี้เราใช้เป็นกะทิอร่อยดีนะครับเป็นกะทิที่เราใช้อยู่แล้วนะครับผมหอมอร่อยเข้มข้นนะครับ250 ml นะครับแล้วก็กะปินะครับปลายช้อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือและก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแนะนำวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะครับ น้ำเปล่านะครับ500 ml นะครับผม เร่งไฟได้เลยนะครับ กะปินะครับปลายช้อนนะฮะใส่ลงไปละลายเลยนะครับ หอมแดงกระเทียมทุบนะครับเมื่อกี้เราเอาไปทุบก่อนนะฮะ แล้วก็เอามาต้มได้เลยนะครับผม ตัว กะทินะครับเราใส่ไปเลยนะครับผม ใส่ไปสักประมาณ 200 ml ก่อนนะครับเหลือนิดนึงนะครับเอาไว้ โรยหน้าทีหลังนะครับตอนที่เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดแล้วเรามาปรุงรสกันนะครับ นี่นะครับพอน้ำแกงเราเดือดนะครับผมเราก็ปรุงรสด้วย เกลือป่นนะครับครึ่งช้อนนะครับผม น้ำตาลทราย1ช้อนนะครับ คนนะครับลดไฟมาเป็นไฟกลางก็พอนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราชิมรสสักนิดนึงนะครับว่ารสชาติได้หรือยังนะครับผม นี่นะฮะ กลิ่นดีมาก โอเคดีงามรสชาติได้แล้วนะครับเราก็ลงใบเหลียงลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดนะครับลงไปทีหลังนะครับ สำหรับใครที่ไม่ทานกะปินะครับสามารถเปลี่ยนเป็นตัวกุ้งแห้งนะครับเอากุ้งแห้งไปตำมาใส่ก็ได้นะครับแทนตัวกะปิเนาะหรือถ้าไม่ทานกุ้งสดก็ใช้เป็นกุ้งแห้งได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ เอาใบเหลียงของเราลงไปนะครับ ต้มจนกลายเป็นสีเขียวเข้มนะครับผม แล้วก็ลงตัวกุ้งสดลงไปสุดท้ายนะครับ รสชาติของตัวใบเหลียงต้มกะทิเนี่ยเขาก็จะต้องออกรสชาติหวานมันเค็มนะครับ หวานไม่ต้องมากนะครับผม มันจากกะทินะครับ เค็มจากเกลือแล้วก็กะปินะครับ นี่นะครับ ต้มให้ใบเหลียงเริ่มนิ่มนะครับ กลายเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ก็เอากุ้งลงไปนะครับเดี๋ยวใบเหลียงได้ที่แล้วเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ สีใบเหลียงได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ลงกุ้งสดลงไปนะครับ ลงกุ้งลงไปเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ประมาณสัก 40 วินะครับผม แล้วก็เอาขึ้นได้แล้วนะครับ กุ้งสุกนะครับผม ก็ตักจัดลงถ้วยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเรารอกุ้งเปลี่ยนสีแป๊บนึงแล้วค่อยคนนะครับ นี่นะ สีสันเริ่มได้ละก็คนได้ นี่นะครับ กุ้งสุกแล้วนะครับผมก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาตักใส่ถ้วยนะครับผมกลิ่นหอมมากๆนะครับ ถ้าใครจะทำเยอะก็เพิ่มปริมาณเอานะครับผม อันนี้ใบเหลียงเราก็ซื้อมา1 กรัมนะครับ ก็จะได้ประมาณ1ถ้วยพอดีนะฮะ นี่นะครับผม ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ แล้วก็เราราดหัวกะทิไปนิดนึงนะครับ ให้มันหอมมันนะครับนี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบลองเอาไปทำตามดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับตัวกะทิใครอยากได้ก็ไปหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านขายของชำทั่วไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ